สวัสดีครับเพื่อนๆมาอัปเดตข่าว นักเตะใหม่ สอง คนของเรานะครับ มาร์ติเนซแล้วก็อิริคเซ่น ที่ยังไม่ได้ร่วมลงฝึกซ้อมแล้วก็ลง pre-season เลยนะครับ มีกำหนดที่จะลงซ้อมในสัปดาห์ที่จะถึงนี้แล้วนะครับ ก็อย่างที่ทราบกันนะครับอิริคเซ่นนี่เซ็นฟรีมา แล้วก็มาร์ติเนสก็ซื้อมาจากอาแจ็กซ์นั่นเองนะครับ ก็จะได้ร่วมลงซ้อมแล้วครับ ก็จะได้เห็นฟอร์มแล้วนะครับ ว่าอิริคเซ่นกับมาร์ติเนสมาร่วมแข่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมันขนาดไหนนะครับ ผมคิดว่าเทนฮากมองคนไม่ผิดอย่างแน่นอนนะครับ ก็คือคนที่ซื้อมานี่เทนฮาก บอกว่ามันอยู่ในแผนการนำทีม หมดแล้วนะครับ ผมชอบ passion ของมาร์ติเนสมากครับ บอกว่าแกมีความเป็นผู้นำนะครับ กระตุ้นเพื่อนร่วมทีมตลอด เราขาดนักเตะแบบนี้ไปนานนะครับ ที่คอยกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมไม่ให้เหม่อไม่ให้ลอยครับ ส่วนอิริคเซ่นก็ไม่ต้องพิสูจน์อะไรอีกแล้วนะครับ เพราะว่าเป็นนักเตะ world class อยู่แล้ว